สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ เราจะบอกว่าแปรงลักษณะเนี้ยมันจะเป็นหัวแบบว่าหัวกลมๆฟูๆอย่างเงี้ยนะคะจิ้มกับ แป้งฝุ่นแล้วก็วนทั่วหน้า หรือว่าจะใช้กับแป้งผสมรองพื้นก็ได้นะคะ แปรงพวกนี้ที่ใช้กับพวกอะไรแบบฝุ่นๆอย่างเงี้ยเราจะล้างอาทิตย์ละครั้งบางทีก็สองอาทิตย์ครั้ง อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นคนที่ขี้เกียจล้างแปรงบางคนก็ล้างทุกวันใช่ปะถ้าอย่างใครแบบใช้อะไรที่เป็นแบบ บี บี อย่างเงี้ยเราก็จะใช้กับมือวิธีของเราคือใช้กับมือเสร็จแล้วก็จะเอาพับอันละถูกๆเนี่ยค่ะสามสิบสี่สิบบาทเกลี่ยอีกทีนึงเพื่อไม่ให้หน้ามันหนาจนเกินไปนะไม่หนาไม่หนักหน้านะคะไม่ชอบแต่งหน้าแบบหนักๆนะคะก็เลยเออแปรงอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะแบบเอาไว้แบบว่าลงแป้งฝุ่นหรือไม่ก็ลง blush on ตรงแก้มนี้ได้หรือว่าเวลาเราแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีเศษผงอายแชโดว์อะไรหล่นลงมาแล้วก็เอาไว้เกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้ก็ได้เกลี่ยออกเงี้ยนะคะก็ พยายามหาแปรงที่มันแบบว่าไม่บาดหน้าเวลาเราซื้อนะคะเราก็จิ้มจิ้มดูซะหน่อยอีกอันนึงเราคิดว่าจำเป็นมากๆเลยที่แบบสาวๆควรจะต้องหาซื้อนะก็คือแบบเฉียงๆอย่างเงี้ยตัวนี้จะเอาไว้ทำแบบ highlight shading ได้หมดเลยหรือจะลง blush on แป้งฝุ่นได้หมดเลยคือจริงๆไม่ต้องมีแปรงอันเมื่อกี้ก็ได้นะมีอันเดียวก็คือจบคือเราจะชอบแบบอันเล็กๆลักษณะนี้ไม่ต้องใหญ่มากเคยซื้ออันใหญ่แล้วรู้สึกใช้ไม่คุ้มเลยนะคะก็เวลาใช้ของเราก็คือว่าเอ่อ shading ใช่ไหมเอาไว้ทำ shading หรือไฮไลท์ บริเวณใต้ตาได้หมดเลยอันเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือเคยซื้ออันใหญ่มาแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยได้ใช้อันนี้มันจะมีประโยชน์มากกว่าเอาไว้ทำ shading อะไรอย่างเงี้ยหรือไว้เติมแป้งอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะอันนี้ก็เอ่อควรจะลงทุนซื้อนะคะไม่ต้องซื้อแพงมากหรอกอันนี้จะนิ่มมากๆซื้อแปรงที่เราเอามาให้ดูเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองปีเราซื้อมาแล้วก็ยังใช้อยู่นะคะก็เอ่อถ้าถ้ารวยแล้วเราก็ค่อยหาซื้ออันดีๆใหม่แล้วกันเนาะโอเคอันต่อมาเลยคิดว่ายังไงก็จำเป็นต้องมีค่ะเป็นแปรงหัวฟูๆลักษณะนี้นะคือเอาไว้ทาอายแชโดว์ค่ะเอ่อต้องการให้บริเวณตาอะไรเงี้ยอายแชโดว์ให้มันกว้างๆให้มันเต็มเบ้าตาอะไรเงี้ยเราจะใช้หัวฟูๆอันใหญ่มันมันใหญ่เกินไปนะเราว่าขนาดแบบเนี้ยมันกำลังดีไงเอาไว้ทาแบบบริเวณเปลือกตาแบบบริเวณกว้างๆได้นะโอเคอันนี้มันจะนิ่มๆหน่อยหรือว่าเอาเอาไว้คัดเบ้าทำให้หางตามันฟุ้งๆก็ยังได้เลยอันกลมๆอย่างนี้นะเป็นแปรงอายแชโดว์หัวแบนๆอย่างนี้ค่ะตัวนี้มันจะเหมาะแบนมากเลยนะ แต่ว่านิ่มนะคะตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับแบบว่าเกลี่ยอายแชโดว์บริเวณแบบเอ่อเปลือกตาเปลือกตาแบบชั้นเปลือกตาก็พออะไรอย่างเงี้ยพอดีชั้นตาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็พอนะเขียนขอบตาล่างค่ะเป็นหัวลักษณะดินสออย่างนี้นะหัวแหลมๆอย่างนี้นะอันนี้จะนิ่มเหมือนกันเวลาเราซื้อเราก็จะจิ้มดูอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะจิ้มเรา <laughs> จะจิ้ม <laughs> เราจะจิ้มกับอายแชโดว์สีเข้มๆสีดำอะไรเงี้ยแล้วก็ เขียนบริเวณขอบตาล่างมันจะทำให้ดูตาเราดูโตขึ้นนะโอเคประมาณนี้แล้วก็ทำแบบไล่ลงไปเฉียงๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตาเราดูแบบ มีมิติอ่ะเขาเรียกว่ามันมันพอดีกับขอบตาล่างของเราอ่ะเราก็เลยคิดว่าอันนี้มันจำเป็นที่จะต้องเอ่อหาซื้อน่าจะต้องมีติดโต๊ะเครื่องแป้งค่ะเป็นคิ้วอันนี้เป็น อันนี้ก็จำเป็นสำคัญส่วนใหญ่เขาขายก็จะขายแบบนี้ค่ะเขาไม่ค่อยขายแยกหรอกเอออันนี้ค่ะก็จะเป็นเอาไว้ปัดเวลาที่เราเขียนคิ้วเสร็จแล้วก็ปัดทำให้คิ้วมันฟุ้งฟูสาวๆคนไหนที่แบบกำลังหัดแต่งหน้าหรือกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะใช้แปรงอะไรดีบ้างนะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่ามีแปรงแบบหูยกางออกมานี่ยังกับช่างแต่งหน้าไม่จำเป็นค่ะเอาแค่แค่นี้พอนะคะทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมาแล้วมานั่งแต่งหน้าเราไม่เคยแบบเบื่อเลยกับการแต่งหน้าก็คือมีความสุขกับการแต่งหน้าค่ะ เพราะว่ามันมันทำให้เราสวยขึ้นนะคะ โอเคก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ